เมื่อช่วงเที่ยงวันที่ 27 กันยายน 2568 เกิดเหตุความตึงเครียดบริเวณช่องอานม้า จังหวัดอุบลราชธานี หลังทหารกัมพูชาลอบใช้อาวุธปืนเล็กและเครื่องยิงลูกระเบิดยิงเข้ามายังฝั่งไทย พลตรีวินไทยสุวารี โฆษกกองทัพบก เปิดเผยว่ากองกำลังสุรนารีที่ประจำการอยู่ในพื้นที่ได้ตอบโต้กลับตามมาตรการที่กำหนดไว้เพื่อยืนยันอธิปไตยและความมั่นคงของประเทศ น่าสังเกตว่าพื้นที่ดังกล่าว ฝ่ายกัมพูชามักนำคณะผู้สังเกตการณ์ IOT เข้ามาตรวจสอบอยู่บ่อยครั้ง จึงมีความเป็นไปได้ว่านี่อาจเป็นการสร้างสถานการณ์ เพื่อให้ดูเหมือนว่าฝ่ายไทยเป็นผู้ละเมิดข้อตกลงหยุดยิง จนถึงขณะนี้ยังไม่มีรายงานความสูญเสียของฝ่ายไทย และกองทัพบกย้ำว่าหากมีความคืบหน้าจะรีบแจ้งให้ทราบต่อไป